โลกความจริงไม่เคยอ่อนโยนกับใครเสมอไป ทุกคนต้องเผชิญกับอุปสรรค ความไม่แน่นอน และการแข่งขันที่เข้มข้น การเอาตัวรอดคือทักษะและทัศนคติที่ต้องสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ การเอาตัวรอดในโลกความจริง เริ่มจากการเข้าใจว่า ไม่มีใครจะมาปูทางให้เราเดินได้ตลอดไป หากเรายังรอให้คนอื่นแก้ปัญหาแทน เราจะติดอยู่ที่เดิม แต่หากเราเรียนรู้ที่จะจัดการตนเอง วางแผน และตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริง เราจะสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ 1. การมองโลกตามความจริง การเอาตัวรอดเริ่มจากการยอมรับความจริง ไม่ปฏิเสธ ไม่บิดเบือน ไม่มองเพียงสิ่งที่อยากเห็น แต่ต้องมองตามสิ่งที่เป็น การรู้สถานการณ์ที่แท้จริง จะทำให้เราวางแผนชีวิตได้ถูกต้อง ไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดฝันที่ไม่สอดคล้องกับชีวิตจริง 2. การพัฒนาทักษะที่จำเป็น โลกความจริงให้ค่ากับคนที่มีความสามารถจริง ทักษะที่เรามีคือเครื่องมือสำคัญในการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง การพัฒนาทักษะใหม่ การเรียนรู้ตลอดเวลา และการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เราไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง 3. การจัดการอารมณ์และความเครียด ความกดดันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คนที่เอาตัวรอดได้ จะไม่ปล่อยให้ความเครียดทำลายสมาธิและการตัดสินใจ การฝึกควบคุมอารมณ์ มีสติ และแยกแยะระหว่างปัญหาที่แก้ได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์ยากๆได้ 4. การสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่า ไม่มีใครรอดพ้นจากโลกความจริงด้วยการอยู่คนเดียว การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและจริงใจ การเชื่อมโยงกับคนที่มีทัศนคติใกล้เคียงกัน และการแลกเปลี่ยนความรู้ จะทำให้เรามีแหล่งพลังงานและโอกาสเพิ่มขึ้น 5. การรู้จักวางแผนและยืดหยุ่น โลกจริงไม่เป็นไปตามแผนเสมอไป แต่การไม่มีแผนคือความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า การวางแผนระยะสั้นและระยะยาว พร้อมทั้งเผื่อทางเลือก จะทำให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ล้มเหลว 6. การสร้างวินัยในชีวิต ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ คือหัวใจของการเอาตัวรอด การมีวินัยในการทำงาน การจัดการเวลา และการดูแลสุขภาพ เป็นสิ่งที่สร้างความแข็งแรงให้เราเดินไปได้ไกล 7. การมองอนาคตด้วยความเป็นจริง การเอาตัวรอดคือการสร้างเส้นทางไปสู่อนาคตที่มั่นคง การมองอนาคตอย่างมีสติและไม่หลงไปกับสิ่งลวงตา จะทำให้เราก้าวอย่างมั่นคง และไม่พลาดทาง สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของศิลปะการเอาตัวรอดในโลกความจริง แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในโลกที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็ว การยึดติดกับสิ่งเดิมมากเกินไป คืออุปสรรคสำคัญ การเอาตัวรอดหมายถึงความสามารถในการปรับตัวและเดินต่ออย่างมั่นคง 1. การปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงมีทั้งที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ สิ่งที่สำคัญคือการมองออกว่าปัจจัยใดอยู่ในมือเรา และปัจจัยใดไม่ควรเสียเวลาไปยึดติด คนที่ปรับตัวได้เร็วจะไม่เสียพลังกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ แต่จะมุ่งไปที่การสร้างวิธีใหม่เพื่อให้อยู่รอด 2. การใช้จุดแข็งให้เกิดประโยชน์ ทุกคนมีจุดแข็งและจุดอ่อน แต่การเอาตัวรอดในโลกจริง ไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบ การรู้จักตัวเองและใช้จุดแข็งให้เต็มที่ คือหัวใจของการเดินต่อไป จุดแข็งที่เราพัฒนาและนำมาใช้จริง จะเป็นเหมือนเครื่องมือหลักในการสร้างความได้เปรียบ 3. การเปลี่ยนข้อจำกัดให้เป็นแรงผลักดัน ข้อจำกัดไม่ใช่จุดจบ แต่คือสัญญาณให้เราหาทางออกใหม่ คนที่อยู่รอดได้จะไม่ใช้ข้อจำกัดเป็นข้อแก้ตัว แต่จะใช้มันเป็นแรงผลักให้เรียนรู้และหาวิธีอื่น เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากการถูกขวาน เป็นการถูกท้าทาย เราจะมีพลังมากขึ้นในการก้าวต่อ 4. ความยืดหยุ่นทางความคิด การเอาตัวรอดไม่ได้วัดกันที่ความดื้อรั้น แต่คือความสามารถในการเปลี่ยนวิธีคิดตามสถานการณ์ เมื่อ Plan A ไม่ได้ผล การสร้าง Plan B หรือ C คือสิ่งที่ทำให้เรายังมีเส้นทางอยู่เสมอ ความยืดหยุ่นทางความคิดคือทักษะสำคัญที่ทำให้เราไม่ติดอยู่ในทางตัน 5. การสร้างความมั่นใจในสิ่งที่ทำได้ การปรับตัวและการใช้จุดแข็งจะเกิดผลจริงก็ต่อเมื่อเรามีความมั่นใจในสิ่งที่ทำ ความมั่นใจไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการยืนยันกับตัวเองว่า ทักษะ ความพยายามและประสบการณ์ที่เราสะสมมา มีค่าและพร้อมใช้ในสถานการณ์จริง ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งก้าวของศิลปะการเอาตัวรอดในโลกความจริง การปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง และการใช้จุดแข็งเป็นเครื่องมือ คือสิ่งที่ทำให้เราไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังสามารถสร้างพื้นที่ใหม่ให้กับชีวิตได้ การเอาตัวรอดคือการมองเกมชีวิตให้ออก คนที่มองเห็นทิศทาง เห็นความเชื่อมโยง และรู้ว่าควรลงมือเมื่อไหร่ มักจะเดินได้ไกลกว่า การอ่านเกมชีวิตจึงเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างจริงจัง 1. การสังเกตและเก็บข้อมูล เกมชีวิตเต็มไปด้วยสัญญาณเล็กๆ ที่บอกเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป คนที่มองข้ามสัญญาณมักพลาดโอกาส แต่คนที่สังเกตและเก็บข้อมูลรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผู้คน สถานการณ์รอบข้าง หรือแนวโน้มของสังคม จะสามารถตัดสินใจได้แม่นยำกว่า 2. การคิดเชิงกลยุทธ์ การอ่านเกมไม่ใช่แค่การมองเหตุการณ์ตรงหน้า แต่ต้องมองผลที่จะตามมา การคิดเชิงกลยุทธ์ คือการประเมินว่าหากทำสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะได้หรือเสียอะไร การมองไปข้างหน้าอย่างมีระบบทำให้เราไม่ถูกสถานการณ์บีบจนหมดทางเลือก 3. การมองหาโอกาสในวิกฤต ทุกวิกฤตมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ ความสามารถในการอยู่รอดขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นหรือไม่ การตั้งสติ วิเคราะห์ และถามตัวเองว่า โอกาสใดที่เกิดจากสถานการณ์นี้ จะทำให้เราไม่จมอยู่กับปัญหา แต่ใช้ปัญหาเป็นบันไดไปสู่สิ่งใหม่ 2. การกล้าตัดสินใจ การอ่านเกมที่ดีไร้ค่าหากขาดการลงมือทำ โลกจริงไม่ได้รางวัลกับแค่คนที่รู้ แต่ให้รางวัลกับคนที่กล้าตัดสินใจและลงมือเมื่อถึงเวลา คนที่อยู่รอดได้คือคนที่พร้อมจะเสี่ยงอย่างมีการคิดรอบคอบ 5. การเรียนรู้จากผลลัพธ์ ทุกการตัดสินใจไม่อาจถูกเสมอ แต่การเอาตัวรอดคือการเรียนรู้จากผลลัพธ์ ไม่ว่าผลนั้นจะสำเร็จหรือผิดพลาด การเก็บบทเรียนและนำกลับมาปรับใช้ คือวิธีที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นทุกครั้ง ทั้งหมดนี้คือหลักการของการอ่านเกมชีวิต และการแปลวิกฤตให้เป็นโอกาส ซึ่งเป็นทักษะที่ทำให้เราไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังสามารถก้าวหน้าในสถานการณ์ที่คนอื่นถอยหลังได้ โลกความจริงไม่ได้ให้ทรัพยากรครบถ้วนกับทุกคน บางคนเกิดมามีมาก บางคนมีน้อย แต่สิ่งที่ชี้ชะตาคือวิธีจัดการและการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ในมืออย่างชาญฉลาด 1. การรู้คุณค่าของสิ่งที่มี หลายครั้งเรามองข้ามสิ่งใกล้ตัวเพราะคิดว่าไม่เพียงพอ แต่ในความเป็นจริง สิ่งเล็กน้อยที่ถูกใช้เต็มประสิทธิภาพ สามารถสร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้ การเอาตัวรอดเริ่มจากการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้ว 2. การบริหารเวลาอย่างมีวินัย เวลาเป็นทรัพยากรที่ทุกคนมีเท่ากัน แต่คนที่จัดลำดับความสำคัญได้ชัดเจน จะใช้เวลาได้คุ้มค่ากว่า การรู้ว่าอะไรต้องทำก่อน อะไรทำทีหลัง และอะไรควรตัดทิ้งทำให้เรามีพลังไปโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ 3. การใช้พลังงานและความสามารถอย่างสมดุล บางคนหมดแรงเพราะทุ่มทุกอย่างในสิ่งเดียวจนขาดความสมดุล แต่การเอาตัวรอดต้องการความต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องรู้จักพัก รู้จักใช้พลังงานในปริมาณที่พอดี เพื่อรักษาความสามารถระยะยาว 4. การสร้างผลลัพธ์จากข้อได้เปรียบเล็กน้อย ความได้เปรียบไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก อาจเป็นเพียงทักษะที่แตกต่าง มุมมองที่ไม่เหมือนใคร หรือเครือข่ายเล็กๆ ที่มีคุณค่า หากเรารู้จักใช้ข้อได้เปรียบเหล่านี้ให้ถูกจังหวะ มันจะขยายผลจนกลายเป็นความแตกต่างที่คนอื่นตามไม่ทัน 5. การลงทุนในสิ่งที่สร้างคุณค่าเพิ่ม แม้ทรัพยากรจะจำกัด แต่การเลือกลงทุนในสิ่งที่ให้ผลระยะยาว เช่นการเรียนรู้ การสร้างทักษะใหม่ การดูแลสุขภาพ และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า จะทำให้เรามีกำลังในการเอาตัวรอดมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้คือหัวใจของการอยู่รอดด้วยทรัพยากรจำกัด และการใช้ข้อได้เปรียบเล็กๆ ให้เกิดผลใหญ่ โลกความจริงไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างครบ แต่ต้องรู้จักใช้สิ่งที่มีให้คุ้มค่าที่สุด การเอาตัวรอดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญ และความแข็งแรงทางจิตใจที่จะทำให้เราไม่พังกลางทาง 1. การตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญ ชีวิตจริงเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ต้องเลือกอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด การตัดสินใจที่ถูกต้องอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ทันที ในทางกลับกัน การลังเลอาจทำให้เราพลาดโอกาสที่ไม่หวนกลับมาอีก ก่อนตัดสินใจต้องชัดเจนกับเป้าหมายว่าเรากำลังเดินไปทางไหน ประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ ตัดสิ่งรบกวนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากสมการการคิด ใช้สัญชาตญาณที่มาจากประสบการณ์จริงเป็นส่วนประกอบ คนที่เอาตัวรอดเก่ง ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจถูกเสมอไป แต่คือคนที่กล้าตัดสินใจและพร้อมเรียนรู้จากทุกผลลัพธ์ 2. การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ โลกความจริงไม่ปราณีต่อความอ่อนแอทางใจ คนที่ยืนหยัดได้มักมีภูมิคุ้มกันภายในที่แข็งแรง ยอมรับความผิดพลาดโดยไม่โทษตัวเองเกินไป ไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์จากภายนอกมาทำลายความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นด้วยการทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จอย่างต่อเนื่อง มองปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องจัดการ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี ภูมิคุ้มกันทางใจไม่เพียงทำให้เราผ่านสถานการณ์ยากลำบาก แต่ยังทำให้เราพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา 3. ความสมดุลระหว่างเหตุผลและอารมณ์ การเอาตัวรอดคือการผสมผสานทั้งสองอย่างให้สมดุล เหตุผลทำให้เรามองภาพรวมได้ชัด อารมณ์ทำให้เรามีพลังที่จะก้าวไปต่อ คนที่ฝึกใช้ทั้งสองด้านร่วมกัน มักจะตัดสินใจได้มั่นคงและยั่งยืนกว่า ทั้งหมดนี้คือแก่นสำคัญของการตัดสินใจในสถานการณ์กดดัน และการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่แข็งแรง เพื่ออยู่รอดในโลกความจริง การเอาตัวรอดในโลกจริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงดัง หรือการแสดงออกที่เกินจริงเสมอไป หลายครั้ง พลังเงียบและความสม่ำเสมอ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด เพราะทำให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยไม่หมดแรงกลางทาง 1. การสร้างพลังเงียบ พลังเงียบคือความสามารถในการพัฒนาและก้าวหน้า โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ ไม่ต้องแข่งขันด้วยการแสดงออก แต่ใช้ผลงานและการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ คนที่มีพลังเงียบมักจะยืนระยะได้นานกว่า เพราะเขาโฟกัสที่การเติบโตจริง ไม่ใช่การได้รับการยอมรับชั่วคราว 2. ความสม่ำเสมอเป็นอาวุธ โลกความจริงไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทำเก่งเพียงครั้งเดียว แต่ให้รางวัลกับคนที่ทำได้ต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และสร้างความเชื่อมั่นจากคนรอบข้าง การเดินวันละก้าวอย่างต่อเนื่อง ดีกว่าการวิ่งเต็มแรงแล้วหยุดกลางทาง 3. การควบคุมจังหวะชีวิต ความสม่ำเสมอเกิดขึ้นได้เมื่อเรารู้จักควบคุมจังหวะชีวิต ไม่เร่งจนหมดแรง ไม่ช้าจนหลุดจากโอกาส การรักษาจังหวะที่เหมาะสมทำให้เรามีพลังเพียงพอสำหรับการต่อสู้ระยะยาว 4. การสร้างผลลัพธ์ที่มั่นคง ผลลัพธ์ที่เกิดจากความสม่ำเสมอมักจะยั่งยืนกว่า ผลลัพธ์ที่เกิดจากการเร่งรีบ ความเงียบและความต่อเนื่องช่วยสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต และเป็นสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง 5. ความมั่นใจจากการลงมือทำจริง พลังเงียบและความสม่ำเสมอสร้างความมั่นใจที่แท้จริง เพราะเราเห็นการพัฒนาของตัวเองทุกวัน ไม่ต้องรอคำยืนยันจากใคร แต่ใช้ผลงานที่ชัดเจนเป็นเครื่องพิสูจน์ นี่คืออีกหนึ่งขั้นของศิลปะการเอาตัวรอดในโลกความจริง การสร้างพลังเงียบและการใช้ความสม่ำเสมอเป็นอาวุธ จะทำให้เราเดินต่อไปได้ แม้ในวันที่โลกภายนอกผันผวน ทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกัน คือแนวทางการเอาตัวรอดในโลกความจริง ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัว การใช้จุดแข็ง การอ่านเกมชีวิต การบริหารทรัพย์สิน การตัดสินใจ การสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ การเรียนรู้จากความล้มเหลว รวมถึงการสร้างพลังเงียบและความสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้คือทักษะที่ทำให้เราไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังสามารถเติบโตท่ามกลางความท้าทายของโลกจริง หากคุณได้รับประโยชน์จากเนื้อหานี้ อย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกตอนต่อไปในการพัฒนาทัศนคติ วิธีคิด และการสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตเดินหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ